ใครก็ตามที่ปาร์นาจะบรรลุธรรมในชาติปัจจุบันนี้จะต้องบำเพ็ญบาร,รมีมาแล้วอย่างน้อย1นึ่งแสนกัปอันเกินไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรแต่ว่าไม่ต่ำกว่า1นึ่งแสนกัปเป็นบาร,รมีที่รองรับว่าเขาเหล่านั้นจะสามารถเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้การบำเพ็ญ1นึ่งแสนกัปให้เราดูการเทียบเคียงอย่างนี้ว่าการเทียบเคียง5ประการหนึ่งเกิดเป็นมนุษย์2ได้พบพระพุทธศาสนาคำว่าพบพุทธศาสนาคือพบตัวศาสนาที่เป็นตัวศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนาที่เป็นพูดแบบพรามพูดแบบผีพูดแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่พูดแบบไสยศาสตร์อย่าง อันนี้ไม่ใช่พุทธศาสนาพุทธ,ธศาสนาคือพุทธศาสนาแล้วก็3 ได้ฟังทำคำสอนจากพระพุทธศาสนาไม่ใช่ฟังคำสอนของทางเทวดาศาสนาผีศาสนาเทวดาศาสนาเทพศาสนาพรมศาสนาศสยศาสตร์อะไรบมาณนี้อันนี้ไม่ใช่ศาสนาพุทธคือฟังคำสอนจากพุทธจริงๆความรู้ผูกคนผู้เป็นผู้รู้จริงๆ4ฟังแล้วอยากโน้มใจนําไปสู่การปฏิบัติ5มีความเพียรทั้งด้านการปฏิบัติองค์ประกอบ5ประการนี้นี่เองเป็นตัวกําหนดไว้ว่าคนนั้นมาได้ถึงแสนกลับแล้วถ้าคุณมี5ประการนี้แปลว่าคุณก็บําเพ็ญมาแล้วนะคะหนึ่งแสนเพนเพราะบางคนคเกิดเป็นมนุษย์แต่ไม่เจอพุทธศาสนาก็เยอะนะแม้เจ พุทธศาสนาก็ไม่สนใจที่จะฟังธรรมก็เยอะอีกสนใจฟังธรรมแต่ไม่อยากไปปฏิบัติฟังเอาบุญไปอย่างเงี้ยฟังไปเพื่อไปเจอภาษีอะไรไม่ตายในเบื้องหน้าอย่างเงี้ยแต่ไม่สนใจการปฏิบัติก็มีเยอะอีกเหมือนกันเปิดเป็นมนุษย์พุทธศาสนาฟังธรรมแล้วก็ฟังแล้วไม่อยากเอาไปปฏิบัติเนี่ยมีหรือปฏิบัติแต่ขาดความเพียรก็ไม่สําเร็จประโยชน์ผมจะรู้ได้ยังไงครับอาจารย์ว่าที่ผมกําลังฟังพระที่ผมไปฟังเทศมาหรือว่าไปฟังคําสอนจากเกจิอาจารย์ที่ไหนก็แล้วแต่คือคําสอนในศาสนาพุทธที่ถูกต้องแล้วเลยอย่างที่พวกเราเจอเราจะชี้วัดก มากที่เราจะสามารถเข้าใจได้ด้วยสติปัญญาของเราเองเพราะคนที่จะสามารถรู้ธรรมะเองโดยตัวของคนนั้นเองคนคนนั้นก็คือสมมาสมุทธะพระองค์เดียวนอกนั้นต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังทีนี้การได้ยินได้ฟังนั้นมันเป็นการได้ยินได้ฟังผ่านหลักคําสอนที่มีตัวบุคคลนํามาบอกมาสอนแล้วบางครั้งการบอกการสอนในตัวบุคคลน,นั้นเป็นการบอกการสอนที่เติมความเข้าใจเฉพาะตนของผู้กล่าวสอนนั้นเข้าไปจึงทําให้พระสัจธรรมนั้นเป็น การปนเปื้อนไปด้วยความคิดเห็น ของเฉพาะบุคคลในการกล่าวสอนทีนี้เราจะสามารถหาหลักคําสอนที่เทียบเคียงได้ว่าหลักคําสอนที่เราได้ยินได้ฟังมาถูกหรือตรงแค่ไหนนั้นเราจะสามารถยึดถือเอาตรงไหนมาเป็นตัวเทียบได้พระอาจารย์ก็ยังจะปรงใจเชื่อในคําสอนที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกแม้บางอย่างที่ถูกแปลออกมาอาจจะมีความผิดพลาดบ้างในบางกรณีแต่ในความผิดพลาดนั้นมันเป็นความผิดพลาดเพียงแค่20%ส่วนอีก80%นนั้นยังสามารถที่จะยึดถือเอาเป็นสาระแก่นสาร ดฉะนั้นถ้าเราเทียบกับหลักคําสอนที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกคําว่าเทียบนี่หลักคําสอนในพระไตรปิฎกไม่ใช่ไปเทียบที่ตัวหนังสือนะบางทีตัวหนังสือยังไม่สามารถเป็นตัวเทียบหรือวัดได้ว่าหลักคําสอนที่เขียนอยู่นั้นชี้ให้เราได้เห็นประเด็นอะไรนะไม่ใช่มาเทียบแค่ว่าตรงตัวหนังสือหรือไม่ตรงตัวหนังสืออันนี้ก็กผิดพลาดไปอีกข้อาการก็คือเราได้ศึกษาพร้อมกับได้ทดสอบ แล้วมีบุคคลที่ได้นําหลักคําสอนในพะสตรนี้ในหลักคําสอนนี้ไปสู่การทดสอบแล้วนาประสบการณ์ทาง้านการปฏิบัติมาสู่การอธิบายและบอกให้กับพวกเราพะอาจารย์จึงพยายามพูดหลักคําสอนที่เชื่อมโยงกับพระไตรปิฎกที่ผ่านการปฏิบัติแล้วเรียกถูกพิสูจน์แล้ว ออกมาอธิบายในรูปแบบของความรู้ที่จะสร้างความเข้าใจให้กับพวกเราได้มากที่สุดแล้วถ้ามีการปฏิบัติตามผลทางด้านการปฏิบัติก็เกิดกับตัวผู้ปฏิบัติเมื่อผลเกิดกับตัวผู้ปฏิบัติการปฏิบัตนนินั้นก็จะยืนยันความถูกต้องหรือไม่ถูกต้องให้กับคนคนนั้นได้เองเพราะธรรมะของพระเจ้ญญาเป็นสันติติโกคือรู้ชัดในตนเองอากาดิโก ไม่ประกบรอบด้วยการเองิงปสสิโกเป็นสิ่งที่เข้าไปรู้เข้าไปเห็นภายในตนเองนะเข้าไปรู้ไปดูโอปาเนิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวเองแล้วก็ปจัจจดตังเวทที่ตาโบวินยูหิรู้ได้เฉพาะตนนั่นหมายถึงว่า ทำเหล่านี้เมื่อปฏิบัติแล้วมันจะเกิดผลที่เราสามารถรับรู้รับทราบได้ภายในตัวเราตัดสินได้ในตัวเรา,เราลงความเห็นถูกหรือผิดได้ในตัวเราแต่บางคนปฏิบัติอยู่ฟังคําสอนก็ฟังแต่บางทีไม่เห็นชัดในตัวเองว่าเอ๊ะที่ปฏิบัติมาถูกหรือไม่ถูกใช่หรือไม่ใช่ผิดหรือไม่ผิดอย่างเงี้ยอันนี้ก็แสดงว่ายังไม่สามารถเห็นชัดในตัวตเองฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติที่พระอาจารย์แนะนําไปเนี่ยแม้แต่เริ่มตั้งแต่พระรัตนตรัยเนี่ยทุกคนจะต้องเห็นชัดได้ด้วยตัวเองทุกการปฏิบัติเป็นการเห็นชัดโดยตัวของเขาเเเเอออองงงงกกกาาาาารรรรห็นนชัััดดยยตวขขมคืส้ ยืนยันการปฏิบัติและเป็นความสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติของตัวเองว่าการปฏิบัตินั้นส่งผลต่อเราได้อย่างตามหลักคําสอนจริงๆเพราะจริงๆตอนนี้ทุกคนมีโอกาสที่จะเข้าถึงทำกันทุกคนนะครับถ้าเกิดคุณกาลังตั้งใจฟังอยู่ตอนนี้ผมว่า1 0 0 0 0แสนกับก่อนหน้านี้พวกเรามีอะไรสัมพันธ์กันแน่ๆ